Inna the dance. Give me the thing, I make me rockin' at the dance. Mash it up and stepping at the dance. Give me the thing, I make me light it up.
อุ้ย โอเคครับ ตอนนี้เราถึงที่ป้อมพระจุลแล้วนะครับ อากาศร้อนมากครับ เราไปหาอะไรกินรองท้องก่อนครับไป
อ่ะ ตอนนี้ร้อนอยู่ร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟสด
ร้านเนี้ย อร่อย
อร่อย
ถามคนนู้นอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมาก
พูดอร่อยแบบภาคใต้
อร่อยแน่
อร่อยแน่ อย่างวะ
อ่ะ อ่ะร้อนละยังไม่ไปกันอีกเหรอ ไปไปกัน
ทำไรครับ ดูบุหรี่เหรอ
มาครับ นี่หมากฝรั่ง
นี่ครับหมากฝรั่งยี่ห้อแมวดำ ที่นี่ก็แปลกมากเลยมีร้านของเล่นที่ขายของเล่นเก่าๆด้วย อย่างเช่นอันเนี้ยก็คือจะเป็นเหมือนตอนเด็กๆเราเรียกว่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์ ก็คือเราจะบีบแล้วก็เป่า ห้ามกินนะ เนี่ยโบราณจริง เนี่ย อะไรเนี่ย หมากฝรั่ง
ตานกแก้ว
เออ ตานกแก้ว
โบรฟัก หมากฝรั่งนกแก้วอร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย อย่ากินพร้อมกันนะ
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
เดี๋ยวมันไม่อร่อย ไปดูอย่างอื่นไป
ไปเลย
รู้สึกดีที่มีเธอนั่งอยู่ใกล้ๆ เอาไป
ไปไหน
ไปไปสิรออะไรล่ะ
ไป
เออ
Show them your flame to the fire. It's spraying like your name on the flyer. They wanna tame your desire, but you light it up, now your aim getting higher. I dey wait for Messiah, but until that day I'ma rise up high. I put my light in the air. I wanna see everywhere.
โล่งมากเลยครับหมายถึงสมองโล่งกับท้องฟ้าโล่งด้วยกันครับตอนนี้
สรุปอะไรโล่งครับ
ท้องฟ้าโล่งครับ
แนะนำหน่อยครับ ด้านขวามือคืออะไรครับ
ด้านขวามือของเรานะครับจะเป็นรูปปั้นนะฮะแล้วก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของทางเรือของเขานะฮะส่วนทางโน้นนะฮะเป็น
ใจเย็นครับทางเรืออยู่นู่นครับ อันนี้ไม่ใช่เรือครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เรือเนาะเป็นอะไรครับ เป็นรูปปั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทางนู้นเป็นเรือครับ
ต้อง
ไม่ใช่ทางนี้ครับ
ด้านขวามือของเราจะเป็นอนุสาวรีย์นะครับผม
ใช่ครับ
ใช
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเรือนะครับ
่
ไม่ต้องคิดมากมายไม่ต้องไปคิดมากมายนะหัวสมองเสียเปล่า Slow it down อย่าคิดมากเลยไม่ คิดมากมายไม่ต้องไปคิดวุ่นวายจะไม่ต้องไปคิดหนักแค่อกหักแต่ชีวิตมันยังสวยงาม
ขอโทษนะคะที่คุณมองหน้า ไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไร ขอโทษนะคะฉันแค่สงสัย ว่าคุณน่ะเป็นอะไรมากไหมเอ่ยขอโทษนะคะที่คุณสบตา ไม่ทราบว่าคุณมีปัญญาไหม จะรับผิดชอบใจฉันยังไงคะคุณ
ครับและในขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าครับด้านหลังของผมก็คือพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองครับ ไปดูกันเลย
ครับผมและนี่ก็คือเรือหลวงแม่กลองนะครับ ไปดูกันเลยครับผมไป
ขออนุญาตตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่นระเบิดนะฮะเมื่อเราปล่อยตัวทุ่นระเบิดลงไปแล้วเรือลำใดชนนะก็จะเกิดการระเบิดเลยนะฮะ
ระเบิดยังไงครับ
ระเบิดตุ้มเลยฮะ
ตุ้มเดียวเป็นไงครับ
ตุ้มเดียวจอดนะ
สุดยอดนะฮะเราไปดูต่อไปไหมฮะ
เราไปดูอันต่อไปได้เลยครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรฮะ
ก็เป็นทุ่นระเบิดอีกเช่นเดียวกันนะ
ไม่น่าถามเลยใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะ ไม่น่าถามเลยนะฮะ เราก็จะมาดูอันต่อไปนะอันนี้คืออะไรนะ
ทุ่นระเบิดไงฮะถามอีกทำไมฮะพูดเองอยู่เมื่อกี้
อ๋อฉันถามเอง ลำใหญ่มาฮะ
อะไรฮะ
กระบอกปืนจ้า
น่ะ
นี่คือกระบอกปืนนะฮะอย่าบอกให้ใครรู้นะว่ามันคือกระบอกปืน บอกเลยว่าลำใหญ่มาก นี่คือกระบอกปืนนะจงจำไว้
โอเคครับห้องแรกที่เราเจอนะครับเป็นห้องครัวของเรือลำนี้นะครับ ก็มีเตาแก๊ส มีหม้อข้าวนะครับใบ ใหญ่มากเลยครับเลือทื่อ โอ้โห สุดยอด ก็ไม่แปลกครับใบใหญ่เพราะกินทั้งลำเรือ นี่ก็เป็นส่วน ซิงค์ล้างจานล้างของ
แล้วตรงนี้
นี่ก็ตู้เก็บของ
ใช่ค่ะแล้วก็มีของใช้ในนี้ด้วย
อะไรฮะ
ที่คั้นน้ำฮะ
น้ำอะไร
น้ำส้มหาหนูไม่ก็น้ำมะนาว ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เอาไปคั้นมะพร้าวได้ไหมครับ
โอ้เอาไปคั้นไม่ได้ฮะเสียใจด้วยลูกมันใหญ่ไป
ทำไมครับ
เพราะลูกมันใหญ่เกินไปสำหรับที่จะคั้นฮะ หน้าตาลักษณะที่คั้นก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราปิดตู้นี้แล้วเราไปดูตู้ต่อไปเลยนะคะว่าข้างในจะมีอะไร ตู้ข้างในไม่มีอะไรนะโล่งๆเนาะ ใช่เหมือนตอนนี้เลยสมองโล่ง ใช่ไปกันเถอะ
อะไรเนี่ยฮะ ตูดฮะ
ใหญ่มากเลยมา
เรามาถึงส่วนที่เรียกว่าห้องเรียนทหารเรือนะคะ
ห้องอะไรนะครับ
ห้องเรียนทหารเรือนะคะ
อาหารหรือทหารครับ
ทหารค่ะ
ครับและในตอนนี้เราอยู่ที่ด้านในของตัวเรือห้องนี้ก็จะเรียกว่าห้องเรียนนะครับ ห้องนี้ก็ประกอบไปด้วยโต๊ะ 10 ตัวนะครับ เอาไว้ให้ทหารเรียนเวลามี ประชุมหรือเวลามีการเรียนการสอนก็จะให้ทหารเข้ามาเรียนในห้องนี้ แล้วก็เราไปดูบรรยากาศรอบๆของห้องนี้กันเลยนะครับ
ไปหน้าเรือกันครับ ในส่วนของหน้าเรือก็จะมีปืนอยู่นะครับ เหมือน กระบอกข้างหลัง ลำเรือนะครับ
เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ไป
One bad bitch and she do what I say so. Two big 40s and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry fango. One false move and we straight to short shit. Two small bands just to take you out real quick. Three more hoes, pull up, I'm fucking shit. That's how it goes. Big bands, I'm coming shit. One bad bitch and she do what I say so. Two big 40s and a
นี่ก็เป็นเรือชูชีพนะครับ ไว้สำหรับอพยพคนเมื่อมีเกิดการเหตุเรือล่ม หรือว่าเข้าฝั่งไม่ได้นะครับ
Big bands, I'm thumbing shit. I'm with my niggas, yeah. We some rock stars, and I'm with my niggas, yeah. KK walk
บังคับการเรือนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเขาจะมีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ฮะเป็นแผงควบคุมเกี่ยวกับวิทยุนะคะแล้วก็
ระบบไฟระบบไฟ
พวกทางระบบไฟอื่นๆด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆปุ่มคอยส่งสัญญาให้นะว่า มีตรงไหนเสียมีอะไรต้องปรับบ้างนะคะ
ครับตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของกัปตันเรือนะครับ ก็จะมองได้เห็นส่วนรอบๆข้างนะครับเพราะมีกระจกคอยมองครับ ไปดูส่วนต่อไปกันเลยครับผม
แล้วตรงนี้นะครับผมก็คือทางพวงมาลัยเรือนะครับเงี้ยวนะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องเป็นเข็มทิศนะครับผมไว้ดูว่าเป็นทิศไหนที่ไหนของการเดินเรือนะครับผมนะ แล้วข้างหลังผมก็คือแผงไฟฟ้านะครับ ไว้สำหรับควบคุมทางด้านเรือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบริ่งเรือซ้ายขวาหอลบหอแบริ่งท้ายพังงานเรือท้ายนะครับผมนะ จากนั้นก็เราจะทำการส่ง SMS นะครับ ไปหาคนข้างบนได้นะครับ ตรงนี้เป็นกระบอกไมค์เสียงนะครับ ซึ่งเราจะส่งตัวทดลองไปนะครับน็อตส่งตัวทดลองไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะ test นะครับ ยูอยู่หรือเปล่า ยู โอเค แปลว่ายูเขายังอยู่นะครับ ถ้ายอมยังอยู่นะฮะก็ยูกับยอมนะฮะ โอเคนะฮะ ขอบคุณมากครับ นี่เรามีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือ
ใครฮะ
ลุงพลฮะ
ไหนครับ
ปืนกล
ทำไมพูดลุงพลนะฮะ
อ๋อ ผมเจอลุงพลอ่ะ
เจอที่ไหนครับ
ลุงพลร้องเพลงไงฮะ
พี่ร้องเพลงจีหอยฮะ
มั่วแล้วครับ เขาร้องเต่างอยครับ
อ๋อ
จีหอยมาจากไหนครับ
อ๋อ อ๋อ มาจากใจผมนะ
และไม่ว่างจริงๆเอาหรือเอาหรือเอาหรือว่าเอาหรือเอาหรือว่ามีคนอื่น
นะคะ เรือ เป็นของฝากครับซื้อกลับไปฝากคู่รัก หรือคนในครอบครัว